นายหน้าอสังหาสายมูต้องรู้บูชาอะไรให้ปิดดีลได้รับรองปังปุริเย่แน่นอน บางครั้งนายหน้าอสังหาหลายคนพยายามปิดดีลบ้านคอนโดหรือว่าที่ดินทำการตลาดทุกทางแล้วหรือว่าส่งข้อมูลไปให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังขายไม่ได้สักทีเป็นอันต้องมีติดๆขัดๆเป็นประจำงั้นลองหันมาบูชาห้าศาสตร์มูเตลูที่วันนี้ผมนะครับได้รวบรวมให้นายหน้าอสังหาทุกคนได้รู้ว่าบูชาอะไรแล้วปังปิดดีลได้ หนึ่ง พระแม่ธรณีเทพีแห่งพื้นแผ่นดินเริ่มต้นกันที่เปิดดวงชะตาก็ต้องบูชาพระแม่ธรณีก่อนเพราะท่านเป็นเทพีผู้ค้ำจุนแผ่นดินซึ่งอสังหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัยทำให้พระแม่ธรณีมีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของการขอพรในการปิดดีลขายซื้อที่ดินบ้านหรือห้องชุดคอนโดสถานที่นะครับเชิงสะพานผ่านพิภพลีลาถนนราชดำเนินในแขวงพระบรมมหาราชวัง สอง องค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จหากพูดถึงเทพแห่งความสำเร็จคงหนีไม่พ้นองค์พระพิฆเนศหรือพระพิเนศวรท่านเป็นโอรสของพระศิวะกับพระศรีมหาอุมาเทวีซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งความเฉลียวฉลาดความสำเร็จและช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอีกทั้งอธิษฐานขอพรใดๆก็ย่อมสำเร็จดังที่เราหวังไว้ฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในแวดวงนายหน้าควรบูชาท่านเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้การดีลสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสถานที่เทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวาง สาม องค์หลวงพ่อโสธรกล่าวถึงเทพไปแล้วก็ต้องพึ่งศาสตร์แห่งไทยกันบ้างโดยเฉพาะหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวฉะเชิงเทราซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากในเรื่องของการค้าขายที่หากบูชาท่านแล้วจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภเงินทองและสุขภาพแข็งแรงสถานที่วัดโสธรวรารามวรวิหารตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา สี่ ไหว้เจ้าที่ประจำที่ดินในความเชื่อไทยโบราณนั้นเชื่อว่าเจ้าที่ประจำที่ดินอยู่มานานก่อนที่เราจะมาอยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินนั้นๆเพราะฉะนั้นหากทำการใดๆอาทิเข้ามาอยู่อาศัยหรือว่าก่อสร้างใดๆจึงต้องทำการไหว้เจ้าที่โดยบอกกล่าวดังนั้นนายหน้าควรกราบไหว้บอกกล่าวท่านเสียก่อนว่าจะทำการใดๆเพื่อที่จะได้ปิดดีลสินทรัพย์ที่ดินที่ต้องการซื้อขายได้อย่างราบรื่นสถานที่เจ้าที่ประจำที่ดินสถานที่ที่เราต้องการปิดดีล ห้า พระปิดตาทรงนาคราชสำหรับนายหน้าที่ผิดหวังปิดดีลไม่ได้สักทีก็ต้องพึ่งพาพระปิดตาทรงนาคราชหรือมารุมรักษ์ที่ช่วยเปิดดวงชะตาโชคลาภการเงินเรียกทรัพย์แถมเสริมเสน่ห์จึงเหมาะกับนายหน้าอสังหาที่ต้องการยอดปิดดีลเป็นอย่างยิ่งสถานที่สามารถบูชาได้จากตลาดนัดพระเครื่องหรือว่าวัดเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าองค์พระพิฆเนศนะครับตั้งอยู่ที่ใดเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม